ซื้อนี่ไปละเอาไว้โมก เนี่ยไอโนมาแล้วกดดิ
เอามาแล้วเหรอไม่ต้องเล่นละไป โยนทิ้งแม่ง
โอ้ย
ก็ปล่อย
ใช้ของซื้อซื้อไล่เหมือนผมเลย
มึงอ่ะ ไอ้ไก่
โฟกเล่นมันโฟกสวยโฟกโฟกทำดี no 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 ยิงดิมึงทำอะไรอ่ะ
พี่ก็นั่งสมาธิเลย
ไอ้เหี้ยแล้วนั่งรออยู่ข้างหลังกูด้วย
อะไร อ้าว
<laughs>
เยอะ สัตว์
โอ้กูตายห่าวะ
เฮ้ย
กาก
มันเข้าหัวไม่ทัก
กากถามมันโง่ๆมันไม่ตายมันไม่ตายสัตว์มันตายให้มึงไหมล่ะมึงยิงไปน่ะ
เฮ้ยมันก็ไม่ตายไงกูเลยสงสัยว่าทำไมมันไม่ตายวะไอ้สัตว์
เอามันดิ้งหัว มันจะตายไหม
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย สวยอีกตัวนึงขวาด้านล่าง สวยสวย
โอ้ย120ไม่มีใครยิงมันเลยยังไงวะ
นั่นแหละ
ไปแล้ว
ช่องข้อช่องข้อ
ไปแล้วมันไป market แล้ว
ช่องข้อช่องข้อช่องข้อ
มึงเกิดมามึงแดกอะไรเป็นอาหารไหนเฮีย มึงแดกขี้ควายทอดเป็นอาหารไหนสัตว์
อะไรอ่ะบินอะไรอ่ะจอมสู้กันนี่เฮีย โฟกโฟกโฟก
สวยอีกตัว เฮ้ยโลโลโลมากโลมากโลมาก
ร้อยร้อยร้อยหนึ่ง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 
ตองหนึ่งตองหนึ่ง
โลมากไม่เดียวตายเดินยิงก็ตายเดินยิงขาก็ตายทำอะไรก็ตายทำเฮียแล้วก็ทำหยุดยืนนี่ไอ้เฮียมึงยืนรอเป้าทำเฮียเดี๋ยวเขาก็มาตรงหน่อยแม่บำบาได้ไอ้เฮียนั่นเห็นไหมมึงจะทำอะไรโง่ๆสักทีตายแล้วไอ้เฮีย ควาย
report มันดิ
โอ้ยหัว มาลุยไหนเก่งมา
ตึง ตึง
มาลุยไหนเก่งมา
ตึงแล้วตึงแล้ว
ปืนกูมา
ตึง
เฮ้ยปืนมันพังปะ เฮ้ยปืนมันพังปะ
เฮ้ยปืนมันพังปะเนี่ย
อันนะเพื่อน อันนะเพื่อน
แปดทุบพีกออกไปเลยเฮ้ยแปดตันตัวเอง
อุ้ย
บูทเลย
อุ้ยมึงดูนี่ดิมึงดูนี่ดิแล้วนี่แล้วมึงดูกูอะไร99
เราจะเล่นดีๆแต่เราก็จะเล่นให้โง่ให้เขาเห็น
เดี๋ยวลองด่านนะ บ้านตายสัตว์
ดูถูกพ่อจบวิทย์วานะ
ตุ้ม
GTR
อิดจะเอา GTR
จะเอา GTR
อิดจะเอา GTR
แต่เมื่อคืนน่ะแกเกือบตายไปทีนึงแล้วนะ
มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกถ้าอิดได้ขับ GTR
ถ้าแกขับ GTR แกตายโหงไปแล้ว
ก็อิดจะเอา GTR
วิโลมากวิโลมาก
เฮ้ย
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 ตัวอยู่ซ้ายตัวอยู่ซ้าย
เจน
ได้เจนทุกตูด
อะไรอะพี่เก่งตั้งนาน มันจะ save ตังค์ไว้ให้พ่อมันแต่เราพ่อมันตายได้มีตังค์แต่งงานศพให้พ่อมัน
โอ้ยโอ้ยแม่เมื่อโอ้ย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 
ได้ไงวะ
โอ้ย
ว้าย
ตัวสุดท้ายก็โยนมาแล้ว
หนึ่งสองสาม
มันต้องมีม่วงอันหนึ่งเว้ย
อู้
อุ้ย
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 ถือว่าดี
ซากุระเว้ยเชื่อกูเฮ้ยสามารถแฟนซี่
อัมมาซาน้องตัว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 
เปิดซ้ายก่อนเปิดซ้ายเปิด
โอ้โห
ซ้ายเปิดซ้ายเปิดซ้ายเปิดซ้ายก่อนของดีเว้ยมึงดูของดี มีด ดูของดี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 อุ้ยของดีนะเว้ย
อยู่ได้อยู่
มีดเฮ้ยสมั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 ย
โอ้กูตายคลาสสิก
องค์ใดพระสัมพุทธ สูงวิสัน
มาโย
โอ้ เนี่ย ตาย
เป็นโควิด
อะไรวะอยู่ก็แสบคอเจ็บคอไอ้เหี้ยไอทั้งวันแล้วเนี่ยน้ำก็แดกน้ำก็ไม่หายไปที่เก
ยังมองดิ
บ้านพ่วงไปยังมองในคอพี่ ไข่ชักโคใส่คอกู
เล่นเกม อาคาบิดูบิ๊กกีดูกุ้งเหม็นๆกับคาบิดู
แล่นแม่แล่นแม่
ยิงให้โดนดิ เอออีกตัวหนึ่งไปข้างล่าง โอ้
เออโกงกับโกงกับโกงกับ
<laughs>
โอ้ยเหี้ยโอ้ชุบไก่
เป็ดซิงซิงอามาซิ
อะไร มันไปบีแล้ว
พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ยทะเลาะกันเหรอ
เอา
เฮ้ยติดกูติดกูยิงดิยิง
อะไร
เอาแล้วตีเรา ไอ้มึงแพนยิงรู้ไปอีเซตอีเซต
นี่เปล่า
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
ไปหลัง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 
ยิงมาดิสัตว์
ยิงดิยิงดิ
วิ่งมาวิ่งออกมา วิ่งออกมา
ไปหลังหลังห หลังหลังหลัง
อยู่นี่ไอ้เหี้ยมันโยนล้อทิ้งไปแล้ว
ไอ้พวกไม่เปิดรอยกระสุน
กลัวอะไร
กลัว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 มันเล่นมาเจ้ามันเล่นมาเจ้า
กลัวอะไรกัน
โกงโกงโกงอ๋ออีมีอ๋อปอดไอ้เหี้ยใครวะไอ้เหี้ย
เฮียคิดถึงลุงตู่อะ
โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มึงลองนึกสภาพฝั่งนั้นแม่งเป็นตัวเขียดตบปาดที่อยู่ในดิน
โกงแล้วโกงแล้วโกงแล้ว
รอไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
จังหวะนี้
เฮ้ย เฮียยิงโอ้ยแผดมาหาแม่ โอ้ยกูมีแต่มาเชลไอ้เหี้ยพัสุธากัมปนาท
แล้วใครสแปมได้คิวนึงวะน่ะ
เอากูเอง
เฮ้ย
ไม่ผมอยากวัดซีเว้ยผมอยากวัดคม
ให้พี่วัดก่อนก็ได้ให้พี่วัดก่อนก็ได้
ไม่ผมห้าวตีนพี่ผมห้าว
พี่มีตลับเมตรพี่มีตลับเมตร
เอามาไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย สัตว์เอ้ย โอ้ เย่เย่
มีปืนมาเซฟเลย
อ๋อ
อ๋อ
เอา
พระสุธากัมปนาท